หนูชอบเหรอลูก ชอบน้องโอนี่เหรอครับ มันสนุกเหรอครับเล่นกับน้องโอนี่สนุกเหรอหือ น้องโอนี่น่ารักขนาดนี้เลยเหรอครับ ใคร ใครพาน้องโอนี่มาเที่ยวบ้านเนี่ย ใครพาน้องโอนี่มาเที่ยวบ้านนะ พ่อเล่นด้วยได้ไหม พ่อเล่นกันกับโอนี่ได้ไหมไม่ได้เหรอหนูจะเล่นคนเดียวเหรอ